โอ้นี่
พี่พจน์มีวิธีคิดเพื่อผ่านอุปสรรคชีวิตยังไงครับ คนดูถูกเยอะครับ ขอแนวทางครับ
คนดูเยอะ
ดูถูก
อ๋อ คนดูถูกเยอะ
อืม
ให้ให้พูดจริงเหรอ พี่สั้นๆเลย ไอคนที่มัน ด่าเราเนี่ยนะแม่งด่าได้เลยลับหลังพี่อย่าไปทำอะไรที่มัน ผิดกับเขาก็แล้วกัน ถ้าพี่ไม่ผิดกับเขานะหรือว่าพี่ไม่ได้ทำผิดในสิ่งที่เขาพูดนะ ผมพูดง่ายๆเลย ช่างหัวมัน นึกออกปะอย่าไปสนใจมันแต่ถ้าเกิดพี่ทำผิดพี่ต้องแก้ไขตัวพี่นะอะไรที่พี่ทำผิดอ่ะพี่จะรู้ว่าพี่ทำอะไรผิดในใจอ่ะ ถ้าพี่ไม่ได้ทำผิดอ่ะ แล้วเขาด่าพี่อ่ะ ช่างหัวมันไม่ต้องไปสนใจ เดินหน้าทำในสิ่งที่คิดว่าพี่ดีและถูกต้องที่สุดอ่ะพี่เก่งพี่ดีอ่ะแล้วพี่ถูกต้องอ่ะพี่ทำไป แต่ถ้าเกิดพี่ผิด พี่ต้องแก้ไขตัวพี่นะ นึกออกมาพี่ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาด่าพี่นะพี่ต้องไปแก้ไขปรับปรุงตัวพี่นะ อันนั้นสิ่งสำคัญนะ อุปสรรค มันเป็นสิ่งที่ ดีสำหรับเราเชื่อผมถ้าไม่มีอุปสรรคราบรื่นหมดเวลาที่เจออุปสรรคตอนนี้เราพิการนึกออกป่ะเราต้องทนได้เราต้องอดทนได้แล้วเราต้องมีเหตุผลกับเขานะอุปสรรคมันเป็นเรื่องของเหตุผลนะ มันเป็นเรื่องของ เอ่อเขาเรียกการเรียนรู้อ่ะอุปสรรคอ่ะมันเป็นการเรียนรู้นะคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะผมมั่นใจว่ามีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตเยอะนะโดยเฉพาะคนที่ตั้งต้นมาตั้งแต่เริ่มต้นแบบยากลำบากนะเพราะฉะนั้นคำว่าอุปสรรคมันคือการเรียนรู้นะครับไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนะครับ คนที่ด่าเรานะส่วนใหญ่นะ เขากำลังจะมองเราพัฒนา เขาทำใจกับการพัฒนาของเราไม่ได้